สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการ Novel Talk
NovelTalk
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
รายงานตัวไม่ใช่ แนะนำตัว
ไปแล้วนะคะพอดีงานนางเยอะค่ะ เลยไปหมดแล้วนะคะสมอง
โอเคเราจะมาแนะนำตัวนะคะ
ค่ะงั้นขอแนะนำตัวกันเลยเนาะเอาครบ
โบนัส เออโทษ
โอเคเอาเลยเอาเลย
โอเค โบนัสค่ะ โบนัส แล้วก็
อันนี้ฟ้าใสนะคะ
โอ้ยฉันปวดหัวมากเลย โอเค วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่อง
เขาอะ
ขยะแห่งตระกูลเขาค่ะ
ค่ะ
มันเป็นไม่ได้
อุ๊ย
นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายแปลเกาหลีนะคะ มีทั้งหมด
เกาหลี
238 ตอนค่ะ
โอ
ตอน้นี้มีให้อ่านนะคะ
เยอะ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เพราะวันนี้มีเวลาจำกัด เราลงคลิปวิดีโอช้าไปหน่อยเนาะวันนี้ ก็จะเล่าเรื่องไปถึง คิมล็อกโซนะคะ เขาเป็นผู้ชายที่มีมาดเซอร์ๆจนๆอะไรประมาณนั้น ก็ไม่ได้มีตรงมีตัง แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนิยาย
อ
อ่านนั่นนี่นู่น
ืม
แล้วมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ เขาก็ได้ไปอ่านหนังสือ เหมือนเดิมเหมือนทุกวันเลย ก็คือวันนี้ว่างๆอยากจะอ่านหนังสือ อะไรสักอย่างนึง แต่เขาอะมันตั้งใจไว้แล้วว่า วันนี้จะต้องอ่านให้ได้สัก 1-5 ตอน
อื
อะไรอย่างนี้ค่ะ
มโหแบบมั่นใจมากเนาะอ่านมาแล้วถึงห้าตอน
ใช่ นี่ไงนิยายที่เขาอ่านชื่อกำเนิดวีรบุรุษนะคะ เขาอ่านไปแล้วประมาณเล่มที่5
โอ
ในนิยายนะคะ
้
เขาอ่านไปถึงเล่มที่5ก็คือ ดึกวันนั้นเขาก็อ่านอยู่ในห้องหนังสือของเขาดึกจนดึกจนดื่นแล้วเขาก็เผลอหลับไปค่ะ
หนังสือเรียนนี่อ่านได้อย่างนี้ไหมคะคุณวะ
ไม่ได้ค่ะ มันไม่
<laughs> อันนี้เหมือนกัน
ดึงดูดใช่ เขาก็อ่านไปเนาะ
อือหือ
พอเขาอ่านไปปุ๊บมันก็เริ่มดึก พอเริ่มดึกก็เริ่มแบบง่วงนอน แต่ก็ไม่หยุดอ่านค่ะ แต่เขาก็เลยดันเผลอหลับไป พอเขาเผลอหลับไปเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็หลับเลย หลับยาวๆ แล้วอยู่ดีๆเขาก็ตื่น เหมือนอารมณ์เหมือนคนหลับมันก็ต้องตื่น
อืม
พอเขาตื่นขึ้นมานะคะ ชีวิตเปลี่ยนไป ให้ทายว่าทำไมถึงเปลี่ยนไป
ทะลุไปในนิยาย
ใช่ค่ะ เขาทะลุเข้าไปอยู่ในนิยาย
พล็อตหนังเป็นอย่างนี้มาเลย
ใช่แต่นิยายที่เขาไปอยู่ มันไม่ได้เป็นพระเอกไง
แต่เป็นนิยายที่ตัวเองอ่านใช่ไหม
เป็นนิยายที่ตัวเองกำลังอ่านอยู่ตอนนั้นถึงเล่มที่5 แล้ว
อ๋อ แต่ไม่ได้เป็นพระเอกแล้วเป็นตัวอะไรคะ
เป็นตัวขยะของหนังสือเล่มนั้นนะ
อ๋อชื่อเรื่องก็เลยเป็นขยะอย่างนี้เหรออืม
ขยะแห่งตระกูลเขาก็คือเขาไปอยู่ในร่างชายที่ไม่เอาไหนขี้เกียจไม่เรียนหนังสือกินเหล้าเมาไม้คือแย่มากดีอย่างเดียวคือหน้าตาและฐานะอันรวยมาก
อ๋อ โอ้อย่างน้อยก็รวยนะ
รวยมากเป็นลูกของประมุขในเขาเรียกว่าอะไรดินแดนนั้นก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีทวีปหรือประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นลูกมี
ก็เหมือนพ่อเขาเป็นกษัตริย์เป็นประมุขอะไรอย่างงี้แต่ว่าลูกชายเขาไม่ได้เรื่องเพราะว่า
อ๋ออืม
ก็รวยอ่ะก็ไม่อยากทำอะไร
เออเออ
ก็จะใช้ชีวิตเมาไม้ไม่พอใจอะไรก็แค่ด่าหรือชี้นิ้วสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนเห็นกับเอาใจแต่ตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่เขานิสัยดีนะไอตัวที่เขาเข้าไปอยู่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ ชื่อคานเฮนิซัตเฮนิตัส
โหชื่อเอาอีกแล้ว
ใช่ชื่อคานเฮนิตัสแต่ยังดีนะ มันเป็นนิยายเกาหลียังอ่านง่ายกว่าภาษาจีนหน่อย
ใช่
ใช่คราวนี้
ลูกผู้หญิงผู้ชายนี่ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายค่ะผู้ชายวับไปอยู่ในร่างผู้ชาย
อ๋อ
แต่แค่เป็นตัวละครในนิยายที่เขาอ่าน
อืม อือหือ
แล้วคาน เฮนิตัสเนี่ยก็คือเหมือนเป็นบุคคลที่ไม่ได้มี ตัวเด่นอะไรเลยในเรื่อง แล้วเหมือนแบบในเรื่องอ่ะก็ชอบโดนพระเอกในเรื่องอ่ะรังแก
อ้าวพระเอกยังไงเนี่ย
ก็คือเขาไม่ได้เป็นพระเอกไง แต่ว่าพระเอกอ่ะชอบมารังแกเออพระเอกในเรื่องนิสัยไม่ดี
ใช่ไหมเออพระเอกในเรื่องคือยังไงอ่ะ
ชอบมาชกต่อยทำร้ายหรือว่ามาแบบหาเรื่องอ่ะเหมื
เออ
อนไอ้คานอ่ะ เป็นแบบเด็กอ่อนดอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดนแกล้งตลอด
เออเออ
พอไม่สู้คนแต่ว่าคานในหนังสือนิยายคือหล่อมาก
อืม
เป็นบุคลิกที่แบบผมสีแดงก็มีหยิกหยิกหน่อย
อืมอืมอื
แล้วก็ตัวสูง
ม คือหล่อวันเถอะ
ใช่สูงขาวแล้วก็หน้าแบบเรียวอะไรก็ว่าไปอ่ะหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูดี
ก็คือไอตัว คิมล็อกโซที่แบบทะลุมิติแล้วเข้าไปอยู่ในนิยายก็คือ โอ้ยทำไมกูหล่ออย่างนี้วะคือหลงอ่ะวันๆไม่ทำอะไรนั่งหลงดูหน้าเขาในกระจกแบบ
สงสัยหล่อจริงๆอ่ะ
เออ โอ้ยทำไมหล่อวันๆก็แบบขอพ่อบ้านนะเอากระจกมาให้ส่องหน่อยสิอยากส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคนบ้าหลงไหลในหน้าตาเพราะปกติตัวเองไม่หล่อไงคิมล็อกโซอ่ะ
เออเออเออหลงตัวเองอืม
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างก็คือที่เขาชอบในการที่เขาทะลุมิติไปก็คือบ้านเขาจนใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้มีพี่น้องไม่ได้มีพ่อแม่ แม้แต่แฟนหรือเพื่อนก็ไม่มี แต่พอทะลุมิติไปอะถึงจะเป็นคนที่ไม่เอาไหนเกเรแต่พ่อของเขาอะรักเขามาก
อ๋อ นุยน่าร
แล้วก็ยังมีน้องอีกสอังคนแต่ว่า
ก
เป็นลูกที่เกิดจากแม่เลี้ยงก็คือเป็นภรรยาคนใหม่ของพ่อเขานั่นเองใช่
อ๋ออย่างนี้ก็แบบไม่อยากกลับโลกจริงแล้วมั้งเนี่ย
อยากกลับค่ะ เพราะว่าเขากลัวอย่างเดียวก็คือโดนพระเอกทำร้ายร่างกายไง
โอ้ยน่าสงสารอ่ะอ๋อ
อ่า ใช่ตัวที่เป็นพระเอกอ่ะชื่อเชลฮันเป็นคนที่ชอบต่อสู้ใช้กำลังใช้ดาบใช้กระบี่เหมือนชอบประลองแล้วก็แบบชอบท้าตีท้าต่อยคนอื่นไปเรื่อยในเรื่องก็เลยกลายเป็นคนที่เก่งที่สุดในเรื่องแล้วก็มี
อืม
the gang มีทีมเขาที่คอยป่วนคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีแต่เป็นตัวเอกของ
เราเป็นตัวเอกได้ไงเนาะ
นิยาย เออ
ตัวเอกแปลก
ตัวเอกที่มีนิสัยที่แบบก้าวร้าวอะไรเงี้ยมันแปลกๆขัดๆ
ๆโอ้ ไงต่อคะ
แล้วพอเขาเข้าไปอยู่ในนิยายใช่ไหม เขาก็จะจำพล็อตเรื่องได้ทุกอย่างทุกหน้าของนิยายเพราะเขาอ่านไปหมดแล้ว
เออว่ะ
แล้วเขาดันทะลุไปอยู่ในตอนประมาณตอนที่หนึ่งอะ
เออ ตอนแรกเลย
เล่มที่หนึ่งตอนนี้เขาอ่านไปถึงเล่มที่ห้าใช่ไหมตอนนี้เขาหลับไปคือเล่มที่ห้าเขาทะลุไปตอนเล่มที่หนึ่งเลย
ตอนแรกๆเลยเออ เออ
อืม ก็เลยเหมือนรู้หมดเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันไหนยังไงอะไรเขาจำได้หมดเลยเพราะเขาชอบนิยายเรื่องนี้มาก
อืมงั้นก็แบบพยากรณ์ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเขาพยากรณ์ได้เลยว่าพรุ่งนี้นะฉันจะต้องได้กินอาหารนี้เจอกับหญิงคนนี้หรือว่าทำอะไร
โอ้ ดีอ่ะเหมือนฉลาดอะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าคานในเรื่องอะแกรู้ไหมเป็นคนที่ขี้โมโหมาก มีเรื่องหนึ่งที่เขาโมโหเป็นเรื่องที่งี่เง่าที่เราอ่านแล้วเรายังแบบ มึงบ้าปะเนี่ยมึงเป็นคนที่แบบไม่น่าจะงี่เง่าน่าจะเป็นโรคประสาท
เออเออเออ
คือมันชอบดื่มเหล้าใช่ไหม
อ่า
แล้วเหมือนถ้าฟ้าใสเป็นบาร์เทนเดอร์อะ
เออ
ก็ต้องชงตามบาร์เทนเดอร์ให้กินใช่ไหมอาจจะแบบให้ทดลองสูตรนี้อาจจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็คืออาจัดมาหนึ่งสูตรอะไรเงี้ยแล้วบาร์เทนเดอร์ก็จัดให้เขาไปหนึ่งสูตรก็คือจัดให้คานเอดิตัส
อืม
เสร็จปุ๊บไอ้คานก็ลองชิมอันนี้คือตัวตนจริงๆนะ
อืม
ลองชิมเสร็จเหล้าแม่งไม่อร่อยปาแก้วทิ้งแบบ ปาแก้วทิ้งแล้วเอาเศษแก้วมาทำร้ายตัวเอง
อ้าว
แค่โมโหอ่ะ
โอ้โหเราทำร้ายตัวเองเหรอไม่ได้ปะ
ใช่แค่โมโหเขาทำร้ายตัวเองแล้วก็แบบด่ากราดไปทั่วแต่คือยังดีที่ทำร้ายตัวเองแต่เขาเป็นคนชอบที่ทำร้ายตัวเอง
เออ อืม
แล้วเขาเอาแก้วมากรีดเสื้อแล้วก็โดนตัวเองจนแบบเป็นแผลเวอะหวะ
แล้วทำเพื่อ
ข้างๆอะไรอย่างนี้เลยใช่
ทำเพื่อ
เออแล้วทำเพื่อ
เออ
แบบ ไม่น่า
แล้วอันนี้หลอกแนวซาดิสนะ
ใช่มันเป็น
ชอบความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเทียบให้การ์ตูนนวนิยายเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องขยะแห่งตระกูลเขาเพราะว่าไอ้คลานน่ะมันอยู่ในตระกูลเขาที่แบบสูงส่งอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าทำตัวต่ำต้อยเลี่ยดินมากจ้ะ
ใช่ไม่มีใครให้เคารพไม่มีใครทำความเคารพเขาเลยอยู่ในวังจะเคารพก็แค่ตอนที่มันแบบเดินผ่านเพราะเขาไม่อยากมีเรื่องกับมันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอไอตัว
เออ
คิมล็อกโซทะลุมิติเข้าไปก็เริ่มจะรู้ละ
อืม
วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อยทำตัวหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นั้นๆ
อืม
ให้คานอะกลายเป็นคนที่ดูดีขึ้นมา
อ๋อเหมือนอ๋อเออเออ
ใช่พอทะลุมิติไปวันแรกเนาะไอคิมไออะไรนะคิมล็อกโซอะ ไม่เคยกินข้าวที่หรูที่ดีอย่างเงี้ยแต่ว่าคานมันก็ต้องกินเป็นประจำทุกเช้ามันก็
ใช่
จะแบบกินกินแล้วก็แบบ ปัดตูดขึ้นห้องแต่ไอคิมล็อกโซที่เข้าไปอยู่นะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่กองอยู่บนโต๊ะอาหารเช้าอะไรเงี้ย
เออ
ด้วยความอร่อยอร่อยแล้วทุกคนอยู่บนโต๊ะแล้วก็พ่อบ้านที่ยืนรอรับใช้หรือว่ารอเรียกเป็นงงแบบ เฮ้ยทำไมกินเยอะกว่าปกติแล้วก็ชมด้วยนะว่าอาหารอร่อยมากแล้วพ่อครัวทุกคนต่างดีใจอ่ะคือมันแปลกไปอ่ะเข้าใจไหมเออ
เออ เออ เออ
แล้วพอกินเสร็จอ่ะเขาก็แบบบอกพ่อบ้านด้วยว่าอย่าลืมไปหาอะไรดีๆกินมั่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเออเหมือนเปลี่ยนไป
เออน่ารักเนาะ จิตใจดีขึ้น
แล้วพอกินข้าวเสร็จอ่ะพีคสุดเลยขึ้นไปถึงห้องนอนเสร็จปุ๊บมันถามพ่อบ้านที่ชื่อว่าเดี๋ยวนะชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ ชื่อว่าชาญมันจะมีสองคนอะที่ดูแลมันจะมีชาญกับรอนมันก็บอกว่าชาญไปเรียนกันเถอะอะไรเงี้ยมันเหมือนมันลืมตัวเพราะว่าปกติอยู่โลกจริงมันเรียนหนังสือไง
เออ เออ
มันก็แบบไปเรียนหนังสือกันเถอะไปเรียนกันได้แล้วแล้วพ่อบ้านทุกคนที่ยืนรอรับใช้ก็แบบ
งง
งง ปกติหนังสือมึงแทบไม่อยากจะจับเลยมึงจะไปเรียนหนังสืออะไรของมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาในเรื่องนั้นเขาเรียนกันหนังสือกันไหม
ในเรื่องนั้นคานไม่ได้รับการเรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
เพราะรวยอะหรือเปล่าวะ
ไม่เรียนแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยจะอยู่บ้านด่าคนนั้นคนนี้เป็นวันๆแล้วก็กินเหล้า
ก็เพราะรวยอะ
อ่า
อะไรอย่างงี้
แล้วก็พอบอกพ่อบ้านว่าจะไปเรียนหนังสือเขาก็เลย อ้าวก็ปกติไม่ได้เรียนหนังสือแล้วจะให้ไปเรียนยังไง
อืม
แล้วมันก็วันนี้อยากเรียนหนังสือให้ทำไง
เอา
<laughs> มันก็อย่างเงี้ยก็วันนี้อยากเรียนหนังสือแล้วทำไม
นิสัย เออ
แล้วไอ้พ่อบ้านไอ้ชาญอะ
เออ
ก็อารมณ์เหมือนแบบ รักและเอ็นดูมันจริงๆทั้งที่มันนิสัยไม่ดีก็แบบโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวครูมาสอนให้ที่บ้านเลย
เออ นี เราเรียนสมใจ
แต่พอเอาครูมามันไม่ใช่เรียนหนังสือนะ
แล้วมันทำอะไร
มันไปนั่งเขียนเรียบเรียงนิยายในวันต่อๆไปที่จะเกิดขึ้น ก็คือเหมือนมันอะไม่รู้จะไปนั่งเขียนอะไรยังไงที่ไหนให้มันเป็นการส่วนตัว
เออ
เพราะว่ามันกลัวว่าคนในเนื้อเรื่องในการ์ตูนในนิยายเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ใช่คานตัวจริงไง
เออ
ก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวเราแกล้งเรียนหนังสือแล้วเราจะทบทวนในทุกๆวันว่าวันต่อๆไปจะเกิดอะไรแล้วเราก็จะเรียบเรียงพล็อตในนิยายลงมาในนี้
เออ อือฮึ
พอจำได้เสร็จปุ๊บก็จะเผากระดาษนั้นทิ้งซะเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวมีคนเห็น
เวลาเรียบเรียงมันต้องเขียนเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวคนจับได้ว่าไม่ใช่คานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
อ่าฮะเออ
ทำให้เป็น มันจะเกิดผลไม่ดีกับเรา
วุ่นวายได้เออ
วุ่นวายด้วย ประมาณนั้นค่ะแล้วก็พอถึงมื้ออาหารเย็นก็ลงไปกินข้าวแบบไม่ต้องมีคนไปตามเลยตรงเวลาเป๊ะทุกอย่าง
อือฮึ
กินข้าวเสร็จใช่ไหมพ่อลูกก็ต้องคุยกันคราวนี้พ่อเขาก็เลยถามว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมรู้ไหมมันตอบว่า
ค่ะ
ผมอยากได้เงินเยอะๆแล้วพ่อมันก็
งงไหม
ได้เจ้าอยากได้เยอะเท่าไหร่พ่อจะเอาให้เจ้าได้เท่าที่เจ้าต้องการ
โอ้ยกูอยากได้
รวย <laughs> รวยไหม
รวยมาก
แล้วมันก็งงว่าแบบ เนื้อเรื่องในนิยายคานมันไม่ได้รวยขนาดนั้นเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วทำไมพ่อต้องตามใจขนาดนั้นวะ
เออเออ
เพราะว่าในเนื้อเรื่องอ่ะไอ้คานก็ไม่ได้ทำเหมือนที่มันทำไงแต่พอมันทำพ่อมันดันให้ไง
อืม
เข้าใจไหมอยู่ดีแบบ
เออก็เลยแปลกใจ
ข้าต้องการเงินต้องการในปริมาณที่มากๆเพราะว่ามันวางแผนไว้ละกูจะหนีถ้ามีเงินเยอะๆกูจะหนีไปที่เมืองอื่นๆที่ไม่เจอไอ้พระเอกเชลฮันนั่นเพราะไม่อยากโดนทำร้ายร่างกาย
เออ อ๋อเออเออเข้าใจ
เพราะทุกวันที่มันเข้าไปเรียนหนังสือก็คือไปวางแผนหนีพระเอกเฉย
อ๋อมาแข่งนี้พระเอกด้วยอืม
ๆ ใช่ คราวนี้พอมันขอตังค์เสร็จปุ๊บ กินข้าวเสร็จอะไรก็ขึ้นห้อง ไม่เกิน10 นาทีค่ะเช็คมามอบให้ถึงหน้าห้องเลยค่ะ <laughs> ให้มา10 ล้านวอนใน10 ล้านวอนในหนังสือการ์ตูนหลายๆร้อยยุคปีที่แบบมันเข้าวาร์ปไปก็คือมันเยอะมากเลยนะ
อืม
ถ้าเทียบกับเงินไทยก็290,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเงินที่เยอะมาก
อืมฮึ
เยอะมากๆมันก็เลยตกใจ เฮ้ยมันก็คิดในใจบ้านไอ้คานมันรวยขนาดนั้นเลยเหรอวะเข้าใจนะเข้าใจว่าเป็นประมุขแต่การที่เป็นประมุขมันต้องมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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 แต่ก็ต้องมีนะอืมอย่าให้พูด
แต่ว่าเมืองที่คานมันอาศัยอยู่ก็คือเป็นเมือง เหมือนแบบขายแร่เป็นเหมืองแร่ขุดแร่อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม แร่ขายดีนะ
ใช
รวยนะเจ้าของแร่เนี่ย
่
ต้องลองไปขุดนะบ้านค่ะขุดแถวนี้เผื่อเจอ
<laughs> ใช่คือเหมือนแบบมันก็เริ่มคิดละเฮ้ยหรือเราจะตีเนียนอยู่ต่อไปดีแล้วเราก็จะโกยเงินให้ได้เยอะๆแล้วค่อยไป แบบเหมือนไปแจ้งเกิดที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็โอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยฮะ
<laughs> ใช่แต่คราวเนี้ยเหมือน พ่อเขาแก่มากเนาะพ่อของคานชื่อเขาก็เลยเป็นขยะแห่งตระกูลเขาใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนจะต้องสืบทอดอำนาจแล้วอะแล้วพ่อในใจจริงๆพ่อนะอยากให้ไอ้คานนะที่เป็นประมุขต่อ
เออ อือฮะ
แต่คือมันไม่เอาไหนไงก็เลยแบบว่าทุกคนก็เลยเชียร์ไปที่น้องชายคนที่สอง
อือฮะ
แล้วน้องชายคนที่สองเป็นคนที่แบบว่าฉลาดปราดเปรื่องอายุแค่แบบ10 ขวบเองมั้ง
โอ้เด็กไป
อายุน้อยมากแต่ฉลาดฉลาดเท่าๆกับพ่อเลยเพราะว่าติดตามพ่อทุกอย่างทำอะไรก็ดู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 เป็นเด็กที่แบบ
อืมอืม อ๋อใฝ่รู
เชื่อฟังแล้วใฝ่รู้แต่แค่ไม่ได้เป็นลูกกับ
้
แม่เดียวกันกับคานก็คือเหมือนเราเป็นลูกเมียน้อยเอาง่ายๆ
อ่าฮะ เออลูกเล็ก
ก็ ไม่ค่อยที่จะมีคนสนับสนุนเพราะว่ามันอยากก็ต้องให้แบบสืบทอดทีละแบบ
อืม
จังหวะก็คือต้องลูกแม่ใหญ่ต้องมาก่อนแต่แค่ลูกแม่ใหญ่มัน
เออใช่ เออใช่ตามลำดับ
ไม่ได้เรื่องแต่การที่ไอ้คานไม่ได้เรื่องเราคิดว่าน่าจะเป็นเพ่อพ่ออ่ะมามีภรรยาน้อยแล้วก็ยังมีลูกที่มาแย่งความรักอีกตั้งสองคนไง
อืม อืม
ก็เลยทำตัวเหมือนประชดชีวิตไปเลย
เออน่าจะเป็นประมาณนั้นว่าแบบน้อยใจด้วยแหละทำไมอ่ะทำไมพ่อไม่รักแม่คนเดียวอารมณ์เนี้ย
ใช่ ใช่แต่ว่าคานอ่ะมันดีนะมันฟังพ่อทุกอย่างเลยก็เคยไม่เคยดื้อกับพ่อเลยนะถ้าใน
อย่างน้อยก็ฟังไง
ใช่ในนิยายแต่แค่แบบ
อืม
จะเอาแต่ใจไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเคแล้วไงต่อคะ
ก็ มันก็จะวางแผนไปเรื่อยๆในทุกๆวันที่ไปเรียนหนังสือแต่ก็ไม่เรียนหนังสือก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน อยากบอกว่าอยากเรียนหนังสือแล้วชีวิตจริงๆของมันอ่ะก็ไม่ได้เรียนหนังสือแต่แค่เป็นคนที่ได้หนังสือก็คือเหมือนมีความรู้บ้าง
อืม อือฮึ
แล้วตอนแรกวันแรกที่มันเอ่ยขึ้นมาบอกว่าอยากเรียนหนังสือก็คือจิตใต้มันจริงๆอยากเรียนหนังสือจริงๆไงแต่พออาจารย์มาสอนไม่เรียนจ้าฉันจะไม่เรียนฉันไม่ทำ
อ๋อ นั่งทำพล็อตนิยาย
แล้วก็แบบอารมณ์เหมือนแบบไล่ทุกคนออกไปไม่ให้ใครมายุ่งแล้วก็นั่งร่างพล็อตนิยายของมันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วก็วางแผนนี้ทุกวันแต่ไม่เคยสำเร็จ
สมควรน่ะ
ค่ะไม่เคยสำเร็จเพราะ
อายุเท่าไหร่อ่ะคานเนี่ย
เขาไม่ได้บอกไว้ค่ะแต่เป็นวัยกลางคน
อืมน่าจะ20ต้นๆแหละอืม
แล้วตอนนี้สิ่งที่รั้งมันอยู่ได้ก็คือมันขอเงินพ่อทุกวันไงมันก็เลยยังไม่ไปไหน
ก็ดีนะสบายไปชีวิต
<laughs>
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน
แต่เราไม่แน่ใจไงว่ามันจะต้องกลับมาโลกปัจจุบันมาได้ยังไงแต่เพราะมันก็อยากกลับมามันไม่ได้อยากอยู่ในนั้นน่ะ
น่าจะกลับมั้งตอนจบเลยมั้ง
แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะได้ดีในนิยายไปเลยก็ได้ป่ะเออต้อง
เออ เอออาจจะหรือไม่ก็อยู่ในนิยายไปตลอดเลยแล้วก็
ใช่ต้องไปติดตามอ่าน
มาพีคแบบชีวิตจริงตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบพลิกเออต้องไปอ่านดูนะคะ
เออ หรืออาจจะเป็นเจ้าชายนิทรานอนแข็งอยู่กับหนังสือเล่มที่มันวาร์ปเข้ามาก็ได้
อ๋อ ต้องไปติดตามดูนะว่าเรื่องจะเป็นยังไงค่ะ
อ่า ใช่แล้วนิยายในเรื่องก็จะพลิกผันไปเรื่อยๆเพราะว่าไอ้คานน่ะมันสามารถทำอะไรก็ได้ตามจิตใจของไอ้คิมล็อกโซไง
อือหือ
อ่า นิยายเนื้อเรื่องนิยายก็จะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีนางเอกไหมอ่ะ
นางเอกไม่มีค่ะในชีวิตจริงของคิมล็อกโซก็ไม่มีแฟนแต่คานก็เป็นคนที่ไม่เอาไหนน่าจะยังไม่มีคนที่แบบหมายปองเราไม่รู้เลยว่าจะมีตัวละครเอกเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
อืม ใช่เราต้องอ่านอาจจะโผล่มาสักตอนที่20 30 อะไรอย่างงี้นะคะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ
ใช่ แต่ว่าสนุกนะเรื่องเนี้ยมันดำเนินเรื่องได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆไม่น่าเบื่อใช่
อืมมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
ใช่แล้ว
แต่ค่อยๆปุ๊บค่อยๆปุ๊บอย่างเงี้ย
อ่ะ
โอเคงั้นฝากเรื่องนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะชื่อเรื่องว่า
ว่า
เอาชื่อเรื่องของตัวเองพูดไม่ได้
ว่า จำไม่ได้เหรอ
ขยะตระกูลเขาใช่ไหม
ขยะแห่งตระกูลเขาใช่แล
ตระกูลเขานั่นเองโอ้เคค่ะ
ว
งั้นเป็นเรื่องอันนี้เป็นแนวไหนอ่ะ
เป็นนิยายแปลเกาหลีนะคะ
แนว
แนวแฟนตาซีไหมถ้ามันแบบ warp ไปจากต่างโลกก็ต้องมันแนวแฟนตาซี
อ๋อ ย้อนยุคอะไรอย่างงี้หน่อย
อาจจะผสมแอคชั่นไปด้วยในตอนกลางเรื่องน่าจะต้องต่อสู้กับพระเอกสักตอนนะเราคิดว่า
อืม โอเค
เพราะว่ายังไงมันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วอะตั้งใจจะหนียังไงมันก็ต้องเจออะยังไงก็ต้องเจอ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นเนื้อเรื่องมันจะไม่มีอะไรมันต้องต่อสู้กันฉันว่านะ
ใช่
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าพวกเราจะเอานิยายเรื่องไหนมารีวิวกันต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจให้เรารีวิวนิยายก็สามารถ
โอเค ใช่แล้ว
inbox มาได้เหมือนเดิมเลยนะคะหรือว่าใครที่แบบอยากจะ call in เข้ามาทั้งผู้แปลทั้งผู้แต่งที่จะ call in กับเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะยกให้1วัน1ชั่วโมงเต็มๆเล
ใช่ 1 ชั่วโมงเลยเหรอ
ย <laughs> ประมาณ1ชั่วโมงไม่มีอะไรคุยกันเยอะ ค่ะงั้นวันนี้เราต้องลากันไปก่อนไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยอย่าลืมขอฝากช่อง YouTube ของพวกเรา2คนด้วยนะคะ ชื่อว่า Fairset ค่ะ
แฟเซต
FAIRSET ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์
เย้
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะ
ทำมืออะไรเนี่ยมือกระดิ่ง
ถ้าอยากดูคลิปย้อนหลังก็กดทางนู้นได้เลย
ทางนู้น
ฝากติดตามเราด้วยนะคะตอนนี้พวกเรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรายการ Novel Talk สำหรับวันนี้
NovelTalk
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย